สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาพูดกันเกี่ยวกับเรื่องเวลานะคะหรืออีกนัยหนึ่งคือเรื่องการมาสายเองค่ะถ้าอยากทราบว่า คุณจะเป็นคนที่มาสายแล้วไม่ถูกเกลียดรังเกียจมากเกินไปนักนะคะหรือทำให้คนที่เขาต้องรอรออย่าง อดทนได้มากขึ้นนะคะทำอย่างไรติดตามชมวิดีโอนี้ค่ะชีวิตนี้นะคะเหมือนแบบว่าทำบุญทำกรรมมาไว้นะคะพิมเป็นคนที่แบบว่า ตรงเวลาตรงเวลาตรงเวลาเป็นคนที่แบบชอบไปก่อนเวลาเพราะว่า ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องเวลามากๆนะคะแต่ว่าคนรอบๆตัวพิมนี่สิกับเป็นอะไรที่ตรงกันข้ามคืออาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างมาสายบ้างมาสายมากบ้างอะไรแบบนี้นะคะซึ่งใช้ชีวิตอยู่กับการรอคอยมานานมากก็เลยอยากจะมาให้ทิปส์นี้นะคะกับคนที่ ไปสายชอบไปสายหรือบังเอิญว่าครั้งนี้มันต้องสายอะไรแบบนี้นะคะสายเป็นครั้งแรกอะไรแบบนี้ก็คือนาทีวินาทีไม่เอานาทีค่ะวินาทีที่คุณทราบว่าคุณจะไปสายคือคุณนัดกับเขาไว้แล้วแล้วคุณจะทราบว่าคุณกำลังจะไปสายเนี่ยให้โทรบอกอีเมลบอก เอส เอ็ม เอส บอกอะไรบอกก็ได้แอด WhatsApp อะไรก็ได้นะคะบอกให้เจ้าตัวคนที่เขาที่คุณนัดด้วยอ่ะทราบทันทีเลยว่าคุณกำลังจะไปสาย แล้วให้เหตุผลมันดีๆหน่อยนะคะ <laughs> คือเข้าใจบางทีก็สายเออตื่นสายแล้วก็ไม่เป็นไรเรื่องเหตุผลนั้นมันเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะคะแต่ว่าคุณควรจะต้องแจ้งให้คุณที่คุณนัดด้วยทราบวินาทีที่คุณทราบเลยว่าคุณกำลังจะไปสายไม่ใช่ว่าสมมุตินะนัดกันสิบโมง คนที่เขาไปที่เขาไปตรงเวลาอย่างเช่นพิมพ์เนี่ยพิมพ์ก็จะไปละเก้าโมงสี่สิบห้าพิมพ์จะต้องไปป้วนเปี้ยนอยู่ตรงแถวที่นัดแล้วเนี่ยนะคะแต่ปรากฏว่าเจ้าตัวคนที่นัดด้วยเนี่ยเก้าโมงครึ่งเพิ่งออกจากบ้านปรากฏว่าสิบโมงสิบนาทีแล้วเราก็เอ๊ะทำไมเขายังไม่มานะคะสิบโมงสิบนาทีเพิ่งโทรบอกเนี่ยพี่หนูออกจากบ้านมาตั้งแต่เก้าโมงครึ่งแล้วแต่ว่ามันยังรถติดความจริงถ้าคุณทราบตั้งแต่ตอนเก้าโมงสี่สิบแล้วว่ารถมันติดคุณโทรบอกเขาก่อนเลยนะคะโทรไปบอกเขาก่อนเลยว่าฉันกำลังจะสายรถมันติดมากวินาศสันตโลรถมันชนกันอะไรก็ว่าไปเลยค่ะแต่ว่าไม่ใช่ว่าโอ้โหจนเลยเวลานัดไปแล้วคุณค่อยโทรไปบอกคือคนคนที่รอเนี่ยจะหงุดหงิดมากเลยไม่รู้คนอื่นหงุดหงิดหรือเปล่าดิฉันหงุดหงิดเป็นคนหนึ่งแล้วนะคะเพราะนั้นคือวินาทีที่คุณทราบว่าคุณกำลังจะสายให้โทรไปบอกก่อนเราไม่ไม่ใช่ว่าแบบพอเวลามันเลยเวลาที่นัดไปแล้วคุณค่อยโทรบอกว่าสายมันไม่ได้ประโยชน์แล้วค่ะเพราะว่าแทนที่อย่างสมมติใช่ไหมพิมพ์ไปถึงเก้าโมงสี่สิบห้า แล้วพิมพ์นั่งรอไปถึงแล้วจนไปจนถึงสิบโมงสิบแล้วแปลว่าพิมพ์นั่งรอไปยี่สิบห้าทีแทนที่แบบว่ายี่สิบห้าทีแล้วพิมพ์จะเอาไปทำอย่างอื่นคือไปเดินซื้อของไปทำธุระอื่นๆในแถวบริเวณที่ที่เรานัดกันเลยแบบนี้นะคะกลับเป็นว่าพิมพ์ต้องมานั่งจ่องรออยู่ยี่สิบห้านาทีแล้วก็แล้วครึ่งชั่วโมงก็แล้วอะไรแบบนี้นะคะก็คือขอโทษขอโพยนี่มันเป็นเรื่องที่แบบปกติมากแต่คุณควรจะต้องแจ้งทันทีนะคะแล้วก็อัปเดตกันด้วยนะอย่างเช่นอ่ะละสิบโมงยี่สิบพี่คะใกล้แล้วค่ะสิบโมงยี่สิบห้ากำลังจอดรถแล้วค่ะสิบโมงสามสิบเดินมาแล้วค่ะอะไรอย่างเงี้ยให้คนที่เขานัดด้วยเนี่ยที่เขามารอคุณเนี่ยเขาได้โอเคชื่อใจเชื้อโอเคมันใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้วนะคะไม่ใช่แบบหูปล่อยเวลาผ่านล่วงเลยสิบโมงครึ่งยังไม่ได้ยินอะไรยังไม่มีติดต่อมาเลยนะคะก็ครั้งหน้าคงจะนัดกันยากกันแล้วค่ะนะคะแล้วก็อันนี้เป็นอีกเรื่องนึงที่แบบแค่อยากจะมาเล่ามาแชร์ฟังพิมมีเพื่อนสนิทที่แบบรักกันมากแต่ว่าบังเอิญเธอชอบมาสายนะคะเคย คุยเล่นกันประชดถึงขั้นว่า เพื่อนแกจะเป็นอะไรตายไปไม่ได้นะเพื่อนก็งงแกมาแช่งฉันทำไมเป็นจะเป็น <laughs> ฉันจะเป็นอะไรตายเพราะถ้าเกิดว่าแกตายไปเนี่ย เล็กหน่อยฉันจะมานั่งรอใครเวลานัดกันเนี่ยทุกคนมาพร้อมกันหมดมาถึงได้กินข้าวเลยไม่ต้องมารอกันแต่ฉันจะรอใครชีวิตนี้ฉันคงต้องขาดอะไรไปแน่ๆฉันไม่ได้มานั่งรอแกอะไรประมาณนี้นะคะคือประชดกันระดับนี้ทีนะคะคืออยากจะบอกว่าบางทีเนี่ยเวลาที่เราจัดอีเวนต์หรืออะไรอย่างนี้ต่างๆนะคะหรือว่าไปงานเนี่ยการที่เรา
ทั้งหมดของวิดีโอนี้
มัวแต่รอคนที่มาสายเนี่ย มันก็โอเคบางทีเข้าใจว่าอยากจะให้งานมันมีคนมาเยอะๆนะคะแต่การที่คุณมัวแต่รอคนมาสายมันเหมือนเป็นการทำโทษคนที่เขามาเร็วแต่จริงๆแล้วการที่เราเริ่มตรงต่อเวลาไม่ได้หมายความว่าเราทำโทษคนมาสายแต่เป็นการให้เกียรติคนที่เขามาตรงเวลาต่างหากนะคะเพราะฉะนั้นอยากจะให้มองกลับอีกมุมหนึ่งว่าเวลาของทุกๆคนเนี่ยมีค่านะคะแต่ละคนเนี่ยเขาต้องเนี่ยเวลาที่เขามาเจอกันมาอะไรกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น ให้เห็นคุณค่าของเวลาของคนอื่นด้วยนะคะอย่าเห็นแต่ว่าเวลาของตัวเองมีค่ากับตัวเองมากแค่ไหนนะคะเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดคิดว่าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์อะไรยังไงบ้างอย่าลืมกระจายให้เพื่อนๆที่ชอบมาสายนะคะเพราะว่ามันก็คงจะเป็นประโยชน์ได้บ้างค่ะจบลงเท่านี้นะคะขอบคุณมากที่ติดตามชมกันจนจบแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
เอาละค่ะวิดีโอนี้จบ